สวัสดีตอน สี่โมงสี่สิบห้านาที ของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ถ่ายต้น elder ให้ทุกคนดูไปแล้ว มาดูคลิปนี้ของเรารกดีไหมคะทุกคน <laughs> ถึงแม้ว่าดิฉันจะชอบสวนแนวรกๆ แต่ก็เอ่อมันก็ไม่ควรรกแบบนี้ และไม่ควรล้มแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้สมพงษ์กำลังปักชำกิ่ง เพื่อเอ่อเอาไว้จำหน่ายที่ด้านหน้าร้านของเรานะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็คงได้มาเคลียร์แถวๆนี้แหละค่ะ ดิฉันก้มไม่ได้นะคะ ก้มไม่ได้ มีปัญหามากกับหมอนรองกระดูกนะคะ นี่ค่ะ ล้มระเนระนาดเลยนะคะ เวอร์บิน่าเนี่ย หูกระจงแดงคือ อืม ขึ้นแบบชะลูดสวยงามมากค่ะทุกคน แล้วประกอบกับ เอ่อ เกตมณีนะคะ เกตมณีค่ะ ขึ้นมา เกตมณีตอนนี้ต้นนี้นะคะ ก็ เขาก็ได้เวลานะ เพราะว่าเขาเป็น ไม้ มาจากนอกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพื้นเพเขาก็ถึงเวลาอากาศแบบนี้เขาก็จะไพร่วง แต่ดิฉันกำลังดูอยู่ค่ะว่าเรา กำลังจะดูเขาว่าเราจะปล่อยเขาแบบนี้แล้วเขาจะขึ้นใหม่ไหม หรือเราควรจะตัดแล้วเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ ซึ่งเราเคยตัดแล้วนะคะ เราเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ ดูสภาพสวนค่ะ ตอนนี้เสียงลุงก็จะ เลี้ยงหมา <laughs> ดิฉันมีหน้าที่เลี้ยงแมวค่ะ แต่ว่าให้แกเลี้ยงหมาให้เสร็จก่อน เดี๋ยวดิฉันจะขึ้นไปเลี้ยงแมวเอง อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะปลูกตรงนี้นะทุกคน วางไว้แล้วก็ ไม่ได้ย้าย วันนี้จริงๆแล้ว พาไปดู อืม ดูสิ รกมาก ดูสิ กาหลงแดงค่ะ ลักษณะของกาหลงแดง หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นดอก อ่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของกาหลงแดง บานทั้งปีทั้งชาติ <laughs> บานตลอดปีค่ะ เนี่ย ถึงแม้ว่าน้องจะมีฝัก เข้าฝักเข้าเมล็ด แต่น้องก็ยังบานอยู่ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ให้เขาเข้าฝักเข้าเมล็ดไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดนะคะ แล้วก็จะเพาะ สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ตอนนี้ยังไม่เยอะค่ะ เราตั้งใจเดินมาตรงนี้ พาทุกคนมาดูชงโคแดง หอมมาก อันนี้ชงโคแดงนี่ พอเป็นดอกเสร็จปุ๊บ เข้าฝักเข้าเมล็ด แล้วก็พักการออกดอกเลยนะคะทุกคน เนี่ย ถ้าดิฉันปล่อยให้เขาเข้าฝักเข้าเมล็ดอีกเนี่ย เขาจะหยุดไปเลย หยุดการออกดอกไปเลย แล้วก็จนกว่าเราจะเก็บฝักเก็บเมล็ดค่ะ พอเก็บแล้วก็ใช้เวลานานมากทุกคนเนี่ย หลายเดือนเพิ่งจะโผล่เป็นดอกมาให้เรานะคะ หรือน้องอาจจะเป็นเพราะว่าน้องต้นเล็กก็เป็นได้ค่ะทุกคน ดิฉันเพิ่งปลูก เอ่อ เพิ่งเอาลงดินเมื่อปีที่แล้วเองอะเนาะ มีใครที่ปลูกแล้วมีเป็นต้นใหญ่แล้วแบบ แตกต่างจากดิฉันไหมคะ คือการที่ เอ่อ เขาติดฝักติดเมล็ดแล้วเขาดอกเขาหายไปเลยอย่างเงี้ย เหมือนเป็นเหมือนกันไหม หรือว่าคนที่เขาปลูกจนต้นโตแล้วน้องไม่ได้ไม่มีปัญหา ยังไง คุยให้ฟังหน่อยนะคะทุกคน อยากรู้ค่ะ <laughs> แต่ดิฉันก็กำลังเรียนรู้ไปนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเคยปลูกเขานะ นี่เป็นหน้าตา เอ่อ ถ้าดิฉันสปีดคลิปนี้ตรงนี้อาจจะวืดวาดวืดวาดต้องขออภัยด้วยค่ะ ก้มลำบากนิดนึง นี่ค่ะ หอมเลยค่ะ หอมเลยนะ อยากจะเรียนรู้อีกนิดนึงอะ เดี๋ยวดูซิว่าถ้าเราทิ้งให้เข้าฝักปีนี้ แล้วน้องจะหายไปอีกกี่เดือนถึงจะกลับมาเป็นดอกอีกนะคะ อันนี้คือหลายเดือนมากค่ะ หลายเดือนมากๆ แต่ก็ได้เมล็ดหลายเมล็ดนะคะ แล้วน้องก็คือพอเอาไปเพาะปุ๊บติดเลยค่ะทุกคน คือเกิดขึ้นมาแล้วก็โตเอาโตเอาเลยนะคะ เหมือนกันกับชงโคสีชมพูนั่นแหละค่ะ ซึ่งถ้าเอากิ่งไปชำก็คงจะติดดีค่ะทุกคน ติดง่ายอยู่แล้วนะคะ อืม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองอีกครั้งหนึ่งให้เขามีเข้าฝักเข้าเมล็ดนะคะ อยากเก็บเมล็ดค่ะ แต่ถ้าเขาบานทั้งต้นคือเขาหอมมากเลยนะทุกคน เนี่ยค่ะ เขาก็ตระกูลเซี่ยวตระกูลชงโคนะ ดีๆทุกคน หามาปลูกนะคะ มันหอมมาก ดิฉันชอบแบบชอบสวนที่มีความหอม แต่ที่ที่ดูแล้วเหมือนจะไม่ถูกโฉลกดิฉันเลย คือไม่ใช่ไม่ถูกโฉลก คือดูแล้วดิฉันไม่น่าจะรุ่งเรืองกับ เอ่อ เกรวิเลีย <laughs> แต่ก็โตดีนะ อันนี้เสียบยอดมานะคะ เดี๋ยวจะต้องไปตัดไอ้กิ่งที่จากตอชำออกนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขากางออกมาค่ะ เดี๋ยวเราจะตอนเขา เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเป็นไปได้ไหมกับเกรวิเลีย เพราะว่าหลายๆต้น สามสี่ต้นที่ปลูกไว้ก็เป็นลักษณะเชื้อราหมดเลยอะ หรือว่ากิ่งมันดำเองก็ไม่รู้อะทุกคน แล้วก็อีกต้นหนึ่งค่ะ ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะยุงแบบมโหฬารมาก เบญจมาศดอยค่ะทุกคน เบญจมาศดอย สวยละมุนละไมมากอะค่ะ น้องเหมือนเดเลียนะคะ ดิฉันจะออกเสียงเดเลียนะ ไอ้น้องรักเร่ที่คนไทยเรียกอะนะคะ ดิฉันออกเสียงเดเลีย เพราะเสียงอังกฤษออกเสียงเดเลียค่ะ ถ้าเสียงอเมริกันกับเสียงทางอื่นก็จะออกเสียงดาเลียนะคะ น้องไม่มีกลิ่นนะ มีกลิ่นอ่อนมากๆที่ปลายเกสรนั่นแหละค่ะ จุกตรงกลาง พาทุกคนดูหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่ารอบนี้คือน้องออกดอกเยอะก็เลยพาดูซ้ำอีกนิดนึงนะคะ จ๊ะเอ๋เธอ เธอมานอนกอดต้นไม้อยู่ ต้นไม้อยู่เหรอจ๊ะ หืม เธอดูแลตัวเองให้ปลอดภัยแคล้วคลาดนะ พวกนี้ก้มแล้วนะ <laughs> ก้มแล้ว น่ารักจังเลยอะ ไม้ถิ่นจากทางอเมริกากลางนะคะ โอ้ย ทางเม็กซิโก ทางอะไรทางนู้นนะคะ อืม งอกแงกงอกแงก เป็นอย่างอยู่ซื้อบ่ได้ติงอกแงกติ <laughs> อ่า เนี่ย ทุกคนอยู่กับดอกไม้แล้วมันมีความสุขมากถึงมากที่สุดค่ะ นี่ออกดอกเยอะเลยทุกคน นี่ค่ะ น้องอยู่ผิดที่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะชำน้องแล้วก็ เอ่อ พอชำได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการย้ายออกจากตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ให้น้องเติบโตก่อน เพราะว่าตอนที่เราตัดทิ้งหลายๆครั้งที่ผ่านมาไม่ได้ชำเลยนะคะ แต่ตอนนี้เรา เอ่อ ทำหน้าร้านของเราตรงนู้นนะคะ หลังต้นกล้วยพัดนะคะ หน้าร้านเรา เอาต้นไม้ไปวางตรงนู้นนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าจะขายได้ไหม แต่ว่าก็อยากทำอะเนาะ สานฝันที่อยากมี Garden Center เป็นของตัวเอง โอ้ย โอ้ย ปวดแอวเด้เฮ็ดหยังเนาะจังสิได้ <laughs> ทุกคนดูเนี่ย ตรงมุมเนี้ย เป็นมุมที่ บอกเลยว่า มุมแบบนี้นะ ถ้าเป็นเมืองหนาวนะ คือมันเลิศเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ feeling คือดีมากๆ แต่ว่า เมืองร้อนเราเนี่ย ปัญหาคือยุงเยอะค่ะ ตอนนี้กล้องดิฉันก็จะโยกไปโยกมานิดนึง เพราะว่าจะคอยปัด คอยปัดยุงนะคะ ทุกคนไข่ในหินของดิฉันคือดีมากแล้วอะ หวังว่าจะไม่มีปัญหานะ เออ เมื่อกี้ว่าจะพาทุกคนดู น้ำก็เริ่มลดแล้วค่ะทุกคน น้ำเริ่มลดแต่ว่าความชื้นในดินก็ น้ำในดินก็คือยังเยอะอยู่ เอ่อ เกตมณีสู้ได้ ยังสู้ไหวอยู่นะคะ สาทรนี่รู้สึกว่าชิลมากค่ะ แต่ว่า เอ่อ ชะแมบทองหรือว่าทองนพเก้าไม่อยู่แล้วนะคะ ลา บายบายแม่ละ โบกมือบายบายแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรา เรา จะตอนอีกหลายกิ่งค่ะ ตอนนี้ว่าจะตัดทิ้งแต่ว่า ก็คงจะต้องตัดทิ้งแหละค่ะทุกคนไม่ใช่แล้วหรอก คือชะแมบทองเนี่ยคือ มีเมล็ดหล่นเยอะมาก แล้วก็เกิดง่ายมาก แล้วก็โตง่ายนะคะ โตง่ายพอๆกันกับไอ้ชงโคเลยนะ แล้วก็ให้สีสันที่สวยงามคือดีมากอะค่ะทุกคน เราก็ไปหาเก็บเอาต้นเล็กๆที่อยู่ตามพื้นมาใส่ถุงไว้ตอนนี้นะคะ เอาไว้จำหน่ายค่ะ นี่ คนดู feeling อืม โอ๊ย สิบสองนาทีกว่า <laughs> ทุกคนค่ะ ต้อง speed คลิปอะ แล้ว speed แล้วมันก็จะวืดวาดวืดวาดในขณะที่ดิฉันหมุนกล้องอะ เออ ยังไงก็ต้อง speed เพราะว่าไม่อยากจะพูดให้มันเป็นคลิปยาวๆเกินไป ทุกคนใครจะมาดูดิฉันนักหนาในการพูดล่ำไร อุ๊ย อืม อันนี้เป็นลูกสีแดงสีชมพู สวยงามอะ น้องจะต้นใหญ่ให้ไหมทุกคน เนี่ย น้องจะเป็นไม้ใหญ่ให้ไหม เดี๋ยวต้องมาแต่งชะแมบต้นนี้กันนะคะ ให้น้องขึ้นให้สูงเพื่อที่จะได้เป็นร่ม แล้วก็จะได้ไม่เบียดต้นอื่นจนนี่ โอ้ยแน่นมาก แน่นมาก เธอแน่นมาก แม่จะแซะเธอยังไงนี่ เธอแน่นเกินไปแล้ว โอ้ยเราจะแซะกันยังไงล่ะทุกคน กระถางถึงจะไม่แตก โอ้ยยังพอมีช่องว่างได้อยู่เนาะ โอ้ยถ้าไม่รีบจิ้มออกนี่คือ พงเอ้ยพง เราต้องมาทำการจิ้มน้องออกแล้วล่ะ ไม่งั้น <laughs> โอ้ยตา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 ย แน่นมาก ยังไม่ถึงปีเลยอะ แค่ไม่กี่เดือนเองทุกคนที่ทำอยู่ตรงเนี้ย หนาปรึดเลยอะ ดูมุมมุมนี้ที่เรา อันนี้เป็นกระดิ่งนางฟ้ากับโพเจ็ดสี ก็เปิดช่องนิดนึงเพื่อให้ อันนี้โน้มลงมานะคะ หลิวหรือว่าวิโล อืม ถูกใจแม่ยิ่งนัก ปลวกเหรอ ปลวกมาขึ้นหนูเหรอ อย่านะ อุ๊ย ทุกคน พาดูช้อนทอง ช้อนทอง น่ารักไหม คนไทยเรียกช้อนทองค่ะ อันนี้ก็ต้องแต่งอีกแล้วแหละ ตอนแรกว่าจะให้เป็นพุ่มเล็กแต่ว่าเดี๋ยวแต่งให้เขาเป็นต้นสูงขึ้นนะคะ กระตัง กระตังมาแล้ว กระตัง ตั้งมาแล้ว อัปปะอัปปะอัปปะอืม คอสมอส คอสมอสสีเหลืองสวยเนาะ พวกเราอาจจะชินตา แล้วก็มองผ่านความสวยงาม แต่ดิฉันมองผ่านไม่ได้อะทุกอย่างสวยงามหมด <laughs> โอ้ทุกคนมาแล้ว นี่ น้องนี่ ขอเมล็ดเข้ามาได้จริง ๆ ด้วยดูสิ นี่ ขอเมล็ดมานะคะ อันนี้พนมสวรรค์ทุกคน โอ้ยหลายนาทีละอ่ะ เดี๋ยวเราจบกันอยู่ที่มุมรกๆนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ค่ะกำลังเริ่มมืดเลยค่ะทุกคนไปเราลาจากกัน แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะโอ้ยังไม่พาเดินชมโซนดอกบานชื่นตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังแล้วกัน วันนี้ลาทุกคนไปก่อนค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ